หน้าจอเทียบสัดส่วนครับไม่ มัวแต่เล่นทรงเล่นทางนี่เดี๋ยวไป
แข่งสายหมัดซ้ายแบบนี้ เตะหลุดครับยังไม่มีอะไรไต่มาทีนึงครับพับนอก อ้าวแหมเสียหลักครับยังไงครับกรรมการต้องนับเลยนะครับโอ้ดูเหมือนว่าจะโดนหมัดซ้ายนะครับ
นี่ครับ พอโดนไปก็เสียความมั่นใจครับ ร่างกายสัมผัสเป็นสัญญาณเตือนอยู่แล้วนะครับชาวต่างชาตินี่ก็ใช้ทักษะการใช้กำปั้นนี่ต้องบอกว่าดีกว่านักมวยไทยครับว่ากันอย่างนั้น ยังติดจังหวะฝีมืออยู่ครับอ้าว ไม่เป็นไรครับอย่าพลาดโดนกันแล้วกันครับโดนนับไปแล้วยังพอประคองได้ซ้าย ต้องซ้ายจัดๆหน่อยครับลืมอะไรไปหรือเปล่าครับทางด้าน
โอ้เข่าครับ
นี่ครับนี่ครับโอ้ย
แอกแอกเลยครับ มัวระวังหมัดครับเจอเข่าเข้าไปครับจุกครับ
โอ้
ไม่ไหวแล้วครับ ไม่อยากลุกแล้วครับมันจุกมันเสียด จบเลยครับโอ้โหนึกว่าจะ พิชิตศึกด้วยหมัดครับแต่กลายเป็นเข่า โอ้โหเสียบเข้าลิ้นปี่ครับ ดูกันอีกครั้งนึงครับก้าวไป โอ้ยแทงเข้าไปครับลิ้นปี่ มันเจ็บมันปวดมันรวดมันร้าวเหลือเกิน หมูไปแล้ว โอ้โหเสียบเข้าลิ้นปี่ครับ ดูกันอีกครั้งนึงครับก้าวไป โอ้ยแทงเข้าไปครับลิ้นปี่ มันเจ็บมันปวดมันรวดมันร้าวเหลือเกิน หมู